มาเด้อจ้า มื้อนี้มาลองเฮ็ดดอกหว่านแบบใหม่จ้า เป็นการผสมผสานระหว่างดอกหว่านและก็ดอกกุหลาบซ้อนที่เราเพิ่งเฮ็ดไปจ้า ซ้ำบ่ทันได้ลืมกันเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้ใช้ริบบิ้นสี่สิบเซนจ้า มีขั้นตอนการเฮ็ดแบบใดกะเดี๋ยวขอเชิญพี่น้องมาเบิ่งได้เลยเด้อจ้า ขึ้นฐานก็ขึ้นฐานสี่แบบที่เราเคยขึ้นแล้วจ้า ฐานสี่นี่ใช้กับเกือบทุกรูปแบบเลยจ้าพี่น้อง บ่ยากค่ะการขึ้นฐานสี่นี่เราก็สิขออนุญาตขึ้นแบบเร็วๆไปเด้อจ้า มันจั่งสิบ่ได้เสียเวลาในการขึ้นฐานไอ้ดอกตัวอื่นจ้า ต่อไปเป็นการขึ้นฐานดอกจ้า พับริบบิ้นลงมาแล้วก็หักไปข้างหลังจ้า แล้วก็สอดใต้ฐาน ลักษณะแบบนี้เด้อจ้า พับลงมาหักไปข้างหลัง แล้วก็สอดใต้ฐานจ้า เฮ็ดคือจั่งดอกหว่านเลยจ้า แต่ว่าเราก็สิมาผสมผสานเฮ็ดแบบใหม่นี่ค่ะ เอามาลองแบบว่าประยุกต์แบบนั้นแบบนี้ใส่กันเฮ็ดให้มันเกิดรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาจ้า นี่ค่ะ พับลงมาหักไปข้างหลัง แล้วก็สอดใต้ฐานจ้า ลักษณะฐานก็สิเสร็จแล้วเด้อจ้านี่ เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าดึงยากก็สามารถใช้แหนบใช้หยังช่วยดึงได้เด้อ ต่อไปก็สิมาเฮ็ดดอกหว่านกันเด้อจ้า นี่ค่ะ พลิกไปข้างหลังจ้า แล้วก็สอดใต้ฐานแบบนี้เลยจ้า พลิกไปข้างหลัง นี่ค่ะ เบิ่งชัดๆเด้อจ้า พลิกไปข้างหลัง แล้วก็สอดลงใต้ฐานแบบนี้เลยจ้า พลิกเสร็จแล้วก็บ่ต้องพลิกอีกรอบนึงเด้อจ้า ก็สอดได้เลยค่ะ การเฮ็ดดอกหว่านนี่จ้า พลิกไปข้างหลังใส่มือประคองนำเด้อจ้า จั่งมันสิบ่เหี่ย เมื่อกี้หลุดดีดีดอกเมื่อกี้ นี่ค่ะ เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้นเลยจ้า ชั้นแรกก็สิได้แบบนี้เด้อจ้า ต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดเป็นดอกซ้อนมันเด้อจ้าบัดนี้ ก็สิเป็นการผสมผสานระหว่างดอกกุหลาบรูปแบบที่แล้วจ้า กับดอกหว่านรูปแบบก่อนหน้านั้น นี่ค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็พลิกกลับมาข้างหน้าจ้า ให้ริบบิ้นมีลักษณะปลายแหลมแบบนี้จ้า พลิกไปข้างหลัง พลิกมาข้างหน้า แล้วก็สอดใต้ฐานจ้า มันอาจสิดึงยากแน่เด้อจ้า เราสามารถใช้แหนบใช้อุปกรณ์มาช่วยได้เด้อ มันจั่งดึงบ่ไอ้เฮ็ดให้ริบบิ้นหัก ริบบิ้นมันก็จะสวยจ้า เราอย่าดึงแน่นเด้อจ้า ให้ดึงพอแบบหลวมๆ ถ้าสมมุติว่าดึงแน่นมันสิบ่ดอกใหญ่จ้า ค่ะ เฮ็ดสองชั้นจ้า ต่อไปก็สิเป็นชั้นที่สองเด้อจ้า พลิกไปข้างหลังแล้วก็พลิกมาข้างหน้าคือเก่าละจ้า เฮ็ดสองชั้นแบบกุหลาบเลยจ้า แต่ว่าเราอันนี้เราเอามาประยุกต์เฮ็ดเป็นดอกหว่าน นี่ค่ะ พลิกไปข้างหลังแล้วก็พลิกมาข้างหน้าจ้า สอดลงใต้ฐานเก่าแล้วจ้า มันก็สิมาทะลุข้างหลังอีกแบบหนึ่งจ้า อีก อีกช่อหนึ่งจ้า พลิกไปข้างหลังแล้วก็พลิกมาข้างหน้า นี่เราเอามาประยุกต์ใส่กับดอกหว่านกับดอกกุหลาบสองชั้นเมื่อกี้เลยจ้า กุหลาบปลายแหลมนะจ้า นี่จ้า มันก็สิเป็นแบบนี้จ้า รูปแบบสำเร็จ ต่อไปเราก็สิหาไอ้กรรไกรมาตัดเด้อจ้า ตัดให้แบบดอกกุหลาบแล้วจ้า ให้มันขนานกันกับกลีบที่อยู่ข้างนอกจ้า ลักษณะก็สิคล้ายๆกัน เพราะว่าเราเอามาประยุกต์ เอามาเฮ็ดให้มันเกิดรูปแบบใหม่ขึ้นเด้อจ้า ตัดเล็มให้มันเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วก็สิได้แบบนี้จ้า หาอุปกรณ์มาตกแต่งเด้อ ก็สิใส่ลูกปัดสีทองคือเก่าล่ะจ้า นี่ค่ะ รูปแบบสำเร็จก็สิเป็นแบบนี้ละจ้า